สวัสดีครับผม ฟาร์มภูยักษ์เชียงรายครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับผม มาเยี่ยมชมน้องหนูนะครับนะครับ พอดีออกมาคุมงานครับนะครับ ก็เลย มาดูน้องหนูเป็นไงบ้างนะครับ อากาศหนาวนะครับนะครับเดี๋ยวต้องหาฟางอะไรมาใส่ให้เขาละ อากาศเริ่มเย็นนะครับนะครับผม อันนี้ก็เลี้ยงหนึ่งต่อสองครับนะครับ ผู้หนึ่งตัวตัวซ้ายสุดตัวใหญ่นะครับไซโลกว่านะครับ ตัวเมียสองตัวขวามือนะครับผม สายพันธุ์ท้องถิ่นครับสายพันธุ์เชียงราย นะครับผม เนี่ยพอดีก็ ให้คน จ้างลุงเขามาช่วยปรับ พื้น ปรับปรุงฟาร์มหน่อยนะครับ นะก็รดน้ำผักอยู่นะครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ เชียงรายหนาวแล้วนะครับเชียงรายบ้านเรานะครับ อากาศดีครับนี่ครับอากาศเริ่มเย็นนะครับตัวเลขตัวเดียวนะครับเมื่อเช้าตอนนี้นะครับ บรรยากาศเลขตัวเดียวแล้วนะครับเริ่มหนาวแล้วนะครับ ต้องได้ให้คน ไปหาฟางมาก่อนนะครับมาให้น้องหนูนะครับ หรือจะยักษ์ที่นี่ นอนกอดกันเลยครับนะครับ ผู้หนึ่งตัวเมียหนึ่งเมียสองตัวนะครับ อันนี้ก็ตัวผู้ก็ ตอนนี้ลดน้ำหนักเหลือประมาณโลเจ็ดโลแปดนะครับ ตัวเมียก็โลสองนะครับผมนะครับ นะครับก็อยู่ของเขาเนี่ยครับนะครับ ของเขานะครับ เติมเสียงนิดนึงนะครับ ตัวอ้วนกุ๊บนะครับเขาก็นอนกลางวันกันกลางวันเช้าเช้าตอนกลางวันก็นอนเนี่ย นอนกอดกันอย่างเงี้ยครับนะครับผม ก่อนนี่ อ่าสี่องศาก็เขาก็ยังอยู่ได้นะครับตอนที่ไม่มีหญ้านะ นะครับ เพราะว่าขนเขาหนานะครับหนูนี่ขนเขาหนานะครับ ตอนนั้นก็นึกว่าจะกลัวตายนะครับฟางหมดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับนะเปอร์เซ็นต์ การตายน้อยมากแต่ว่าถ้าอากาศร้อนนี่ มันจะค่อยอยู่ไม่ไม่ค่อยได้นะครับนะ อากาศหนาวนี่ขนเขาเยอะนี่เขาอยู่ได้อยู่นะครับผมนะ ฟาร์มก็เลี้ยงหลายรูปแบบนะครับนะครับ ทำไว้เป็นแนวทางเนาะให้คนมาดู ชอบแบบไหนก็เอาไปทำกันได้เลยนะครับผมนะ มาดูงานได้ฟรีครับนะครับที่ฟาร์มนะครับนะ นะครับ ดูงานที่ฟาร์มนู่นครับมันก็เป็นทุ่งหญ้าหวานเรา เราปลูกให้หนู เสริม วิตามินสูอ่าวิตามินเสริมให้หนูกินนะครับ ต้นทุนศูนย์บาทนะครับ มีพืชผักสวนครัวเราก็ปลูกไว้นะครับนะครับ มีผักบุ้งนะครับผักกาดนะครับผม นะกำลังรดน้ำผักนะครับ ขายไปหลายรอบแล้วนะครับ ขายหลายรอบแล้วนะครับ ที่ฟาร์มก็มีหลายอย่างให้ให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็ ที่หุ้มไว้เมื่อก่อนมันโดนแดดครับนะครับ <laughs> หุ้มฉนวนกันความร้อนอะไรครับก็หุ้มเหมือนกัน หลังคาก็หุ้มฉนวนนะครับใช้อย่างดีครับที่ฟาร์ม นะครับ ทำ เอาไว้เป็นแนวทางครับใครชอบก็เอาไปทำได้นะครับผม เมื่อก่อนพอดีมันโดนแดดมันก็ลดอุณหภูมิได้นะครับ ประมาณสักสององศาลดได้อยู่นะครับ ก่อนช่วงหน้าร้อนก็หนูตายครับมันเลยหุ้มนะครับ เพราะเมื่อก่อนยังไม่ได้ต่อเติมหลังคานะครับ ไม่ได้ต่อเติมหลังคาหลังคาอยู่แค่นี้ครับทำเป็นเพิงหมาเงียนนะครับนะครับ นะครับ ก็ได้งงได้งบขายหนูได้ก็ต่อเติมออกไปนะครับผม ก็ดีหน่อยหนูไม่ร้อนนะครับ นะครับ ก็ยินดีทุกท่านนะครับที่มาเยี่ยมเยียนที่ฟาร์มแล้วก็ที่ สั่งจองหนูพ่อแม่พันธุ์ไว้นะครับก็ ทยอยจัดส่งนะครับนะครับรวมทั้งของพี่น้องทางฝั่งลาวด้วยนะครับผม นะครับที่อุดหนุนกันนะครับผม นะครับ มาดูงานที่ฟาร์มยินดีต้อนรับนะครับยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับไม่จำเป็นต้องมาซื้อหนูจากผมนะครับ แนะนำกันได้ฟรีๆครับสำหรับฟาร์มผมนะครับนะครับ นะครับแต่ถ้ามีหนูขายเอามาขายผมได้ <laughs> นะครับ นะครับ นี่ก็ยัง ตัวเนื้อยังมีคนต้องการเยอะอยู่นะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบที่นี้สวัสดีครับ